นั่นคือไป
เบลครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
นี่วันจันทร์
วิลันดา
วิญญาณดา
หัวหินใช่วิลันดา เบลเคยมาแล้วตอนเด็กๆแต่ว่าเบลจำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เอาพี่ก้าอยู่ไหนนะ
อยู่นั่น
ไหนพี่ก้าอยู่ไหน พี่ก้าเราอยู่ที่ไหนครับ
ที่ วิรันดา
วิลันดา
หัวหิน
หัวหินถูกต้องครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คอินอยู่ เดี๋ยวรอ
มันเคยมาแล้ว
ไปนะครับ
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วแต่ว่าพี่ก้าจำไม่ได้หรอกตอนนั้นมานานแล้วระวังตกน้ำไหมนี่มันมีน้ำนี่ เห็นไหมระวังเบลได้เหรอเออ อันนี้สระว่ายน้ำอุ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่น้ำไม่เฉยไม่ใช่สระว่ายน้ำ เดี๋ยวสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างนู่นติดหาดเลยเฮ้ยป้าเห็นม้าเราอยู่ไกลๆเลย
ก็เห็น
แล้วเราเอาของไปเก็บแล้วเราก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุดลงมาเลย
ก็เห็น
ไปครับตอนนี้
ดูห้องเลย
เออห้องเราได้แล้วป่ะ เราไปดูห้องกันว่าเป็นยังไง
ห้องไม่รู้
ห้องไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูห้องครับเออนี่ไงได้แล้วห้องอะไรเนี่ย หนึ่งศูนย์เก้าเข้าไปดูเลยครับ
จ้า
โอ้
ไหน
อ๋อมันก็ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่เหรอก็ใหญ่
ก็ใหญ่แต่
ว้าวใหญ่มากเลยเตียงมีอ่างไหม
อันนี้บันไดอะไร
เอาตากผ้าครับนี่ไงมีอ่างด้วย
บันไดอะไร
โอ้
ไหน เปิดไฟสิ นี่ห้องอาบน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็มี rain shower
ตามมาแล้ว
ที่นอนใหญ่เลยครับเห็นไหม ที่นอนใหญ่เลยโอ้โห มีปลาหมึกด้วยใช่ปลาหมึกไหมเอ้าไม่ใช่ปลาหมึก ที่เป็นปูเนี่ยเบลเห็นไหม ที่หัวหินเป็นปูพัทยามันเป็นปลาหมึก
กบเลย
คล้ายๆกบเลยเหรอ เดี๋ยวกำลังเรากำลังไป Kids Club
ที่ทำเสร็จแล้วค่อยไปขี่ม้า
ที่ขับมาว่ามันเล็กๆแหละ
Kids Club เสร็จเราค่อยไปขี่ม้ากัน
จริงอยากได้ห้องแบบอย่างเงี้ยได้บ้างเลย ระเบียง
เบล ไปทางนี้ อันนี้ต้อง ข้ามยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ ไปเร็ว
แต่ที่เราเราไม่ได้มาคิดขับหรอตอนที่เรามา
อืม
จำไม่ได้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง
ต้องไปดู
อันนี้มันพี่ก๊อฟก็เริ่มคุยแล้ว
ใช่ไหมครับ ใช่ไปเลยมานี่แหละเบล
หัวคิดค่ะ
เขาเขียนว่า Kids Club
ต่อไป
นี่ไง
วันไหนคุณแล้ว
นี่ไง Kids Club
เฮ้ยพี่เข้าไปคุณคนเลย
นี่ไง คุณหรือยัง
อ่าไม่คุ้นเลย
อ่าไม่มีคนเลยครับ
ตอนนี้ไม่คุ้น
ยังไม่ปิดเออเข้าได้ไปเลยไม่มีคนมาเล่นเลย
เขาคงรีบงานแล้วว่า
ถอดตรงไหนถอดข้างนอกเหรอ เขาไปเล่นน้ำกันหมดแล้ว
ตรงนี้สบายมือถือมาก
เบล <laughs> ถอดไปจากข้างในเลยเบล
ไม่
ใหญ่ไหม ไหน อ๋อที่ชุดบาสเหรอไหนเบลชุดบาส เฮ้ย มันก็ใช้รูปแบบนั้นแหละมั้ง มีสไลเดอร์ด้วย
ขึ้นได้ด้วยเหรอนะ
สไลเดอร์เด็กอันเนี้ยเบลเล่นได้ไหมสไลเดอร์
กล้าขึ้นได้ไหม
พี่ก้าน่าจะโตเกินแล้วมั้ง
อ๋อ อันนี้เป็นตั้งบ้านเราได้นะเนี่ย
โอ้เบลชุดลงด้วยเฮ้ย
ป้าเราเล่นบาสการใช้ลูกเดียว
เออลองชูดดิพี่ก้า เฮ้ยไม่ลงเบลไปสไลเดอร์แล้วครับ เบลเล่นได้ไหมเนี่ยมันเล็กเกินไปหรือเปล่าสำหรับเบล เอานี้ออกก่อนครับเอานี้ออกก่อน
ใกล้จะเล่นได้
โอ้ย
เร็วมาก
ของพี่ก้าได้เหรอพี่ก้า ก้าเล่นได้เหรอ
ตรงนี้ก็อยู่ได้
เฮ้ยหัวชนแล้วหัวเลยแล้วเนี่ยลองเดินสิเนี่ยเข้าไม่ได้เลย
ทำงานนะ
ไหนลงมาสิ ลงได้ไหมเนี่ยลงได้เหรอ ลงมาสิ เมื่อกี้เบลยังลงมาเลย เอากลัวอะไรเบลลงมาแล้วเมื่อกี้ เบลไม่เห็นกลัวเลย อ้าวช้าจัง <laughs> เฮ้ยเบลมีกล้องด้วย กล้องส่องทางไกล เนี่ย
เราไปส่องดูมันจะเห็น
เราไปส่องสิ มันจะเห็น
ก็ขอส่อง
เห็นอะไรไหม เห็นปลาไหม
เห็น
<laughs>
ไอ้ก็ขอลองว่า
เดี๋ยวให้พี่ก้าส่องมั่งเบลให้พี่ก้าลองส่องหน่อย ลองส่องดูซิมันเห็นอะไร เห็นอะไรไหม
แล้วทำไมหน้าปลาใกล้จัง
มันเป็นกล้องส่องทางไกลมันจะบอกมองเห็นไกลๆเลย
เฮ้ยอันนี้พี่ก็เห็นปลาใกล้มากอ่ะ
เฮ้ยดูขานะ มียุงด้วยนะ เจอมา
เฮ้ยมีเครื่องเล่นเกมด้วย
แล้วเบลมาดูเลย
โห มีแม็กที่ไม่มีบีแล้วอ่ะ มีแม็ก
<laughs>
มีแม็กที่ไม่มีบีแล้ว
ไปไปว่ายน้ำกันดีกว่า
ปะโอเคละ
ไป
ไปขับปิดละ
โรเบลเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วจะไปเล่นอะไรครับ อุ้ยเบลรับ
ป้าก็ว่าไปแย่
<laughs> เอามาแล้ว เราเราจะไปเล่นน้ำกัน บัตรเอามาแล้วครับเบลทางนี้ครับลงทางนี้เลยนี่
กระเป๋าไปไหม
เราเดินไปตรงนี้ปุ๊บแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ชายหาด
โยบ้าน
เอาไปแล้วเบลไปแล้วพี่ก้าเร็วน้องไปแล้ว
ปิดแล้วนะ
ไปเลยครับ ลงทางไหนครับ โอเค ไหน ปลายผ่านอุโมงค์ต้นไม้ โหคนเยอะเนี่ยวันนี้เรามาเล่นสไลเดอร์มีสไลเดอร์ด้วยเบล สีม่วงกับสีเหลืองสไลเดอร์สีม่วงกับสีเหลืองมีปลาด้วยครับทางนี้ ทางซ้าย นี่ไงปลาอยู่นี่ไงเห็นไหมนี่ปลา ไปเลยครับ ของไปวางก่อน จะวางของก่อนเดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันขอรองเท้าด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเบลกำลังขี่ม้า
เอาไข่ด้านบนด้วยครับ
เมื่อวานก็ขี่แล้ววันนี้ก็มาขี่อีก เบลชอบขี่ม้าใช่ไหมครับ ใช่ เดี๋ยวป้าเดินตามไปด้วย เดี๋ยวเบลครับ ยิ้มหน่อย นี่คนชอบขี่ม้า พี่ก้าก็ชอบขี่ม้าเหมือนกัน ไหนพี่ก้า หันมาหน่อยครับ <laughs> ไหนอันนี้อาก้าบังคับม้าเองเลยครับ ไหนพี่ก็ให้ใช้บังคับเองเลยวันนี้
สายฟ้าครับคุณนุ้ย
สายฟ้า ไหนบังคับเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห ให้มันเลี้ยวทำไงนะพี่ก้า
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายดึงซ้ายเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายดึงซ้ายเลี้ยวขวาดึงขวา ถ้าม้าหยุดทำยังไงครับ
ทำไมอยู่ทำยังไงทำให้พ่อดูก่อน
โอ้โอ้โอ้อย่างนี้อ๋อ อ๋อนี่ไง
หย่อนเชือกหน่อย
อ่าเราก็ไปต่ออ๋อ บังคับม้าเป็นนะเนี่ย
ถ้ามีม้าสวนมาเราก็ดึงหลบ
อุ้ย <laughs> ทำไมม้าร้องครับ
ร้องเรียกกันครับ
อ๋อมันเรียกกันมันเจอเพื่อนหรือเปล่า
ลักษณะทักทายกันนะ
อ๋อทักทายทักทาย
ส่งส่งสัญญาณถึงกัน
ทักทายกัน เฮ้ยม้าของเบลวิ่งแล้วไหนเบลเยี่ยมเยี่ยม ชอบเลยเบลชอบม้าวิ่งใช่ไหมครับ เบลชอบ วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว พี่ก้าน้องมาวิ่งแล้วนะ เห็นไหม <laughs> นี่ลูบหัวได้นี่
เป็นเด็กจูงม้าก็ได้จับจับจูงม้าหนึ่งพ่อถ่ายรูป
เอ้ยก้าชอบจับจูงม้านี่ทำยังไงนะครับ จับตรงไหนครับ
ก็มาจับเลยจับเอามือเอามือขวามาจับตรงนี้จับเชือกตรงนี้
อ่าจับตรงนี้
โอเคเข้ามาใกล้นิดนึงเขาสงสัยเขามองเขาแค่มอง
มาใกล้ๆอีกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็จับจับไว้ถ้าเกิดเขาหันหน้าหาเราเราก็ใช้มือดันเอา
จับเลย
โอเค
โอเคอ่าไหนลองสิ
ลองลองดูลองดูเอาลองจับจับดูจับตรงนี้ก็ได้
อ่าลองดู เห็นจับตรงนี้นี่อ่ะจับตรงนี้
อ่าเวลาเขาหันหน้ามาเราเราไม่ให้เข้าใกล้เราก็เอามือดันไว้
เออดันนะลองดูลองดู
ลองดูครับ
เป็นคนจูงม้า
อ่าเข้ามาใกล้นิดนึง
จับแน่นๆจับแน่นๆเลยเออ
อ่าเข้ามาใกล้นิดนึงโอเค
อ่าอ่าลองเดินสิเอามาเดินสิ
เอาจุงเดิน
อุ้ยเอาจับไว้เลยครับจับไว้เลยจับไว้เลย
ดูอย่าปล่อยดิอย่าปล่อย จับไว้ดิครับ <laughs> ตกใจปล่อย
กลัวอยู่ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณครับ